เรายึดกลางเรายึดกลางห้ามใครยึด พี่ได้ปืนหรอ ไปน้อง ชั้นหนึ่งอ่ะ มีปืนกันยังไปปีนมันปะ
มีแล้วพี่มีแล้วหน้าผมตัวหนึ่ง
ข้างล่างไม่ใช่หรอ
เออข้างล่างวะ
อ่ะพอมีทีมงานแล้วแม่งโหดเลยว่ะ
พี่ชอบยิงคนเดียวเลย
ไปหน้าผมอ่ะเพิ่งมา
ผมพี่ตรงทางขึ้นข้างบน ข้างหน้า
ไอ
ตายพี่ตายตาย้
สวยครับสวยสวย
เฮ้ยข้างหน้าผมมา
I need attachments.
สอง
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยหน้าผมตัวหนึ่งอ่ะพี่ช็อปช่วยหน่อยวะหน้าผม
เฮ้ยมีอีก
เรือสามชั้นพี่เรือสามชั้น
มีอีก
ผมชุบ เบอร์สองอัน
Watch out!
เอา
มียาไหมครับผมทิ้งยาให้
ไม่มี
ไม่เขานิ่งยังอ่ะ ยัง
ไม่ฝั่งนู้นเปล่า
Watch out!
ตรงนั้นอะ
เขายิงกันอยู่อ่ะ โอ้ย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  ส่วนมาน้องชายพี่ฆ่ามาน้อง
โอ้โหผมยังไม่มี scope เลยพี่ชาย
ดังต้นไม้ในต้นหนึ่ง
Marked a location.
พี่โอเคพี่เดี๋ยวผมดูให้ เห็นตัวแล้ว
เห็นปะเออมันนั่งอยู่อะ ไปเจ็บแล้วนะ
เจ็บเจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
กดมันด้วยวีดิกดอีกกดอีกให้มันโผล่ฝั่งซ้าย
ตรงนี้มีนะ
เจ็บมากเจ็บมาก
ตรงนี้นะ
ผมล็อกขาดเลยพี่ต้นไม้นั่นน่ะ
ไม่หมดแล้ว
โอ้ยบ้านมีนะพี่
เดี๋ยวผมขึ้นเขาไปยิงตรงบ้านให้
ไม่มีกระสุนเขียวแปะแบ่งผมปะครับ
แบ่งได้อยู่อะ เฮ้ยระวังน็อกนะ อันนี้คือซ้ำเหรอ
ทำเหลือตัวบ้านหน้าตัวเดียว
เฮ้ย
ตาย ผมมาอีก
อ๋อ เฮ้ย มีตีหลังเข้าอีกอะ
โอ้ผมไม่มียาเลยอะ
แล้วพี่เดี๋ยวผมทิ้งให้พี่
โอเคครับ
ทิ้งก็ไม่เอา
ขอบคุณครับ
บ้านนี้พี่ ไปหินนี้หิน
บ้านฝั่งขวาเราตายหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วหมดละ หมดแล้วหมดละ
บ้านขวาตายหมดแล้วเดี๋ยววิ่งเลยพี่เดี๋ยวผมล็อกให้
ผมขอไปเก็บของก่อน ไม่มีหอบไม่มีหอบ
บนหัวพี่มาบนหัวพี่มา
โอเคพี่
มองมาหน่อยเห็นปะมองมาหน่อยเห็นปะ
ผมล็อกได้อยู่พี่ พี่เล่นต่ำ
เอา
สวย
เอาอีก ขาดสองอ่ะ โคตรเจ็บตรงเนี้ย เจ็บมากเลย สวยเลยตัวเดียวแล้ว
น็อกน็อกน็อก
เลยตัวเดียวแล้ว
เดี๋ยวผมฉีกขวามาให้ โล่งจัดเลย
มันเห็นมามันเห็นมา
มันเห็นมาฝั่งผมอยู่หลังหิน
นะครับพี่ เฮ้ยตัวเดียวเออ
ตาย
โคตรตึง
เดี๋ยวสโมกให้
โคตรตึง เฮ้ยมีคน
เฮ้ยมี
มาดิ จะตาย
หลังเราก็มีนะพี่
โอเค
น่าจะเป็นเพื่อนมันอะที่กำลังจะไปหา
ยิงใครอ่ะ
ยิงผมพี่มันยิงน่าจะยิงตัวอีกทีม ตายแล้วพี่เหลืออีกที่
โอเคครับ
ลงล่างดีกว่าเนาะ อุ้ย
อุ้ย
บนป้อมเหรอ
โอ้
อุ้ย อุ้ย
หัวลั่น
สวยน้องสวยสวย
น็อกพี่น็อกน็อก
ใช่ตัวเอดับไหมเนี่ยตัวเนี้ย มันมีอีกปะ
มันชุดขาวไหมพี่
ไอ้ดับมันอยู่บนป้อมอะ
เฮ้ยคนละที่พี่คนละที่ไม่ใช่คนละตัว
ที่ผมเห็นนะ
ตายน็อกอีกพี่น็อกอีก
เออของจริง ของจริงจริง
พี่ขับไม่ได้นะพี่เดี๋ยวผมล็อกให้
ได้ได้เดี๋ยวพี่แทน
เฮ้ยในโกดังพี่ในโกดังตัวนึง
ในโกดังไหน เอาเลยพี่ ผมเดินเก็บ
ไป
เฮ้ยหน้าผมพี่มันจุบ
บนป้อมปะ
มันเสร็จแล้วใช่พี่ใช่ใช่ ผมเน็ตไปอีก
ผมร้องให้เหรอ
เอ้าแล้วเน็ตผม ไม่เข้าได้ไงวะ ตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวเจ็บมากพี่ชอบ
หน้า
มาพี่
<laughs> ปาระเบิดไม่เข้าเฉยปาระเบิดไม่เข้าเฉย
ยืน นั่งอยู่สามตัวพี่
โอ้ ไม่อยากวิ่งลงบ้านเลยว่ะแม่งเดี๋ยวโผล่มาจากหน้าต่าง
อุ้ย อุ้ย
เกินไปพี่
เอาเรื่องจัด
เกินไป
อันนี้ยิง
รีเฟกวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยฟุกจัดเลย
เกินไปเกินไปพี่เกินไป
นัดเดียวรู้เรื่องอ่ะ เข้าหัวด้วย
ตกใจ อุ้ย
อุ้ย
หูเกือบตาย <laughs> เกือบตาย
ตายจริงพี่
เกินไฮไลท์ต้องมาละรีเฟกมั่วไม่ใช่
อืม เออไม่น่าใช่นะเพราะผมเห็นตัวมันก่อน
เฮ้ยพี่เห็นแล้วน้อง ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
เมื่อกี้ มันยืนนิ่งนิ่งนิ่งแล้วมันค่อยหันมายิงผมตอนผมหันไป
ที่ พี่ mark เลย
ทางบ้านเหรอหรือเปล่าพี่
ไม่เนินเนิน โอ้โห อุ้ยไม่ตายเจ็บมากตรงเนี้ย
เฮ้ยผ่านปะเนี่ย
โอ้บนหัวก็มา
Marked a location.
เฮ้ยผมกำลังไปผมกำลังไป
เนี่ยตัวเนี้ยเจ็บมากนะพี่ตัวเนี้ยเจ็บมากนะพี่
Watch out!
ผมน่าจะยิงได้อยู่
นอนอยู่เลยนอนอยู่เลย อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ย
อีกตัวเสร็จแล้ว
เจ็บมากพี่บนต้นไม้
อีกสองตัวน้องอีกตัวท้ายแล้ว
น้องน้องหนึ่งน้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
วิ่งหนีเออ
หมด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 
สวยพี่
เอาว่ะ เหลือสองตัวละ
เหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอพี่
เรามาสาม
ตัวที่สองสอง น่าจะ มันผมว่าน่าจะงูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินขวากันมา
นี่ไง ได้ได้
หมดละ
ริมวงอ่ะพี่
ลองลอง ผมว่าตามหินได้เปล่า
เน็ตเช็คนะครับเนี่ย
ขึ้นข้างหน้า
เฮ้ยสมีมีสโมก มีสโมก เฮ้ย
เอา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 อยู่นอกวงเฉย
คานคานคาน ไปแล้ว เฮ้ยวงอยู่กับเราเลยวะ
นี่ผมเนนนะ
ในกระท่อมเล็กอะพี่
เฮ้ย
อันนี้
อยู่บนป้อมมาวะอยู่บนป้อมมาวะ
เน็ตผมเนี่ย
จมสอง
นี่ไง
อุ้ย
เพื่อ
งู
เป้งเลย โอ้โห
โคตรสุดอ่ะ 20 คิวอ่ะ 20คิวอ่ะ
พี่ยิงอะไรน่ะ 20 คิว คืออะไร ผมยิงไป8เอง
เท่ากันเลยผมก็แปดเหมือนกัน